ค่ะไปติดสติกเกอร์ก่อนนะคะ ติดสติกเกอร์ให้นักเรียนด้วย
เข้าใกล้ลูกเข้าใกล้นิดนึง ขยับปลายเท้าขึ้นอีกนิดนึง
ต้องเพิ่มนิดนึง
ขยับปลายเท้านิดนึง
ทุกคนเพิ่มขึ้นหน่อย
โอเค
อ๋อทุกวันนี้เขาก็มีป้าย
แล้วก็ร้องไปพร้อมกัน
ผมทอง
สำหรับพิธีกร
หนูชอบได้โดยพระองค์เอง
หรือคุณหมอนะคะ
ต้องรักษาระยะห่างอย่างน้อย1 เมตรนะไอ้หนูทั้งหลายนะครับ ต้องรักษาระยะ
เหนือจากห้องจัดกิจกรรมการเรียนเพราะว่าเรามีห้องสำหรับ ส่วนหนึ่งก็คือผู้ปกครองก็จะรับกลับไปนอนที่บ้านด้วยในช่วง เดียวแต่ห้องประชุมของเรามันกว้าง
ตรงระยะห่างทางข้างหลัง ครับในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1ก็ได้นำนโยบายและก็นำแนวทางการเปิดการเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ของกระทรวงศึกษาธิการ และก็ของสพฐนะครับ มาพิจารณาดำเนินการนะครับ ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการตามนั้นโดยเฉพาะในเรื่องของการประเมินการเตรียมความพร้อมของกรมอนามัย 44 ข้อนะครับ คือในศรีสะเกษเขต 1มีความพร้อมได้สีเขียวทุกโรงเรียนนะครับ จาก 258 โรงเรียน นี่คือการประเมิน TSC Plus นะครับ อันนี้ก็เป็นการประเมินที่เราประเมินกัน ตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 ที่ 2 มานะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือที่เรา มาเป็นคุณสมบัติในการที่จะให้เปิดแบบออนไซต์นะครับ ก็คือการที่ครูและบุคลากรทางการศึกษานี่ได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสก็คือครบ 2 เข็มนะครับ ไม่น้อยกว่า 85% นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้คัดกรองและก็ได้ดูตามข้อมูลหลักฐานที่มีการรายงานนะครับ ได้จำนวน 182 โรงจาก 258 โรงนะครับ ก็คิดเปอร์เซ็นต์ได้ประมาณก็ได้คิดเปอร์เซ็นต์ 70.54% นะครับ นี่คือส่วนที่สามารถเปิดวันที่ 1 แบบ onsite ได้นะครับ ที่เหลืออีก 76 โรงเรียนนะครับ ก็สามารถเปิดรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่ onsite ก็คือ on air on hand on demand และก็ออนไลน์นะครับ ซึ่งก็จะได้ดำเนินการตามนี้ทางเขตก็ จะได้พิจารณานะครับในการที่จะไปนิเทศติดตามต่อไปนะครับ แล้วก็ประเด็นที่ 3 ที่เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาก็คือนะครับ ครูนะครับ ครูนี่ต้องได้รับการตรวจ เชื้อนะครับที่เรียกว่า ATK นะครับใน 1 ครั้งต่อ 1 สัปดาห์ ส่วนนักเรียนก็แล้วแต่นะครับความเสี่ยงของเขานะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ทางสบคจังหวัดก็คือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดได้กำหนด ให้เรานะครับเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและก็ครูนะครับ และก็ประเด็นที่ 4 ก็คือที่เป็นคุณสมบัติที่จะพิจารณานะครับ ก็คือโรงเรียนสามารถดำเนินการตาม 7 มาตรการเข้มงวด ที่เป็นการดำเนินงานของสพฐนะครับ อันนี้ก็นำเรียนท่านว่าทั้ง 4 มาตรการนี้โรงเรียนต้องผ่าน และก็เป็นไปตามนี้ถึงจะเปิดออนไซต์ได้